ครับผมสวัสดีครับ บุตรนอกกฎหมายหรือบุตรนอกสมรสนะครับ ซึ่งอยู่ในครรภ์มารดาโดยที่ยังไม่ได้คลอดออกมานะครับ ถ้าบิดานอกสมรสนั้นถึงแก่ความตาย บุตรดังกล่าวนะครับ มีสิทธิ์รับมรดกหรือไม่ เราก็ต้องพิจารณาเป็นกรณีไปนะครับผม ซึ่งการพิจารณาต้องพิจารณาดังนี้นะครับ
ก็ต้องดูตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ซึ่งตามมาตรา หนึ่งหกศูนย์สี่ นะครับ บัญญัติไว้นะครับว่า บุคคลธรรมดาจะเป็นทายาทได้ต่อเมื่อมีสภาพบุคคล หรือสามารถมีสิทธิได้ตามมาตรา สิบห้า แห่งประมวลกฎหมายนี้ ในเวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย และตามมาตรา สิบห้า นะครับ ก็บัญญัติไว้นะครับว่า สภาพบุคคลเริ่มตั้งแต่เมื่อคลอด แล้วอยู่รอดเป็นทารก และสิ้นสุดลงเมื่อตาย และวรรคสองนะครับ ทายาทในครรภ์มารดาก็สามารถมีสิทธิต่างๆได้ หากว่าภายหลังคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารก
ดังนั้นเราพิจารณาจากสองมาตรานี้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า ทารกในครรภ์นะครับ สามารถรับมรดกได้ แล้วการที่เป็นบุตรนอกกฎหมายหรือบุตรนอกสมรสนะครับ จะรับมรดกของบิดาไม่ได้ เว้นแต่บิดาให้การรับรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับรองโดยพฤตินัยหรือรับรองโดยตรงนะครับ เช่นการจดทะเบียนรับว่าเป็นบุตรนะครับ แต่เมื่อทารกยังอยู่ในครรภ์มารดาเนี่ยในการรับรองพฤตินัยก็ต้องดูว่านะครับ ว่าบิดานั้นให้การรับรองไหม เช่นการยกย่องหญิงนั้นครับ เป็นฉันภรรยาแสดงออกว่าบุตรที่อยู่ในครรภ์นั้นเป็นบุตรของตนนะครับ ไม่ได้ปฏิเสธว่าบุตรไม่ใช่บุตรตนนะครับ หรือบางกรณีอาจจะมีการเลี้ยงฉลองนะครับ บอกกับเพื่อนบ้านนะครับว่าบุตรที่เกิดนั้นเป็นบุตรของตน ดังนี้ถือได้ว่าบิดานะครับ ให้การรับรองบุตรในครรภ์แล้วนะครับ ว่าเป็นบุตรของตน ในกรณีนี้นะครับ บุตรในครรภ์จึงสามารถรับมรดกของบิดาได้นะครับ ถือว่าบิดาให้การรับรองแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม สวัสดีครับ